ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ลูกค้านะครับนำ iPhone 6s นะครับ มาเปลี่ยนกล้องนะครับทำไมถึงได้เปลี่ยนนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ กล้องเสียนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นสีชมพูอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนกล้องใหม่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพกล้องที่เปลี่ยนกับทางร้านไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับกับรุ่นที่ยังไม่ได้พังนะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับ เราแกะเครื่องออกมาแล้วก็ทำการถอดซ็อกเก็ตแบตนะครับออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเครื่องช็อตนะครับ ต่อมาเราจะต้องมาถอดแพนะครับ ที่เป็นแพของหน้าจอนะครับ
ถอดแล้วนะครับ
ออกแล้วนะครับ โอเคนะครับไอตัวที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ คือเจ้าตัวกล้องหลังนะครับ ครับเมื่อกี้เราทำการขันน็อตไปแล้วนะครับ ต่อมาเราต้องเอากล้องออกนะครับ โดยการแกะแพออกก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ เราก็ยกออกมาเลยนะครับ คือกล้องที่เสียไปนะครับ เราจะมาใส่กล้องตัวใหม่นะครับ เป็นกล้องนะครับ แท้นะครับ เราดูจากสัญลักษณ์ของ Apple นะครับ เป็นกล้องแท้เลยนะครับ ครับเรามาเทียบประสิทธิภาพกล้องนะครับ กล้องตัวแรกเนี่ยคือกล้องที่เสียไปแล้วก็เราได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ผม เรามาเทียบกับกล้องที่ไม่ได้เสียนะครับ เทียบดูประสิทธิภาพนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมงานวิดีโอนะครับ smooth นะครับ smooth เลยนะครับ เรามาดูงานภาพนะครับ งานภาพไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สาเหตุที่ไม่แตกต่างนะครับ เพราะว่าไอ้กล้องตัวนี้ครับเราเปลี่ยนกล้องแท้ไปนะครับ ผมประสิทธิภาพเลยไม่ต่างกันนะครับ ผมลูกค้าสนใจเปลี่ยนกล้องนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0831518811 นะครับ หรือทักเข้ามาที่เพจ CO Mobile ได้เลยนะครับ